สวัสดีค่ะ เจี๊ยบเมียฝรั่งกรรมกรในฮอลแลนด์วันนี้มาทักทายตอนเช้าของวันอังคารนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะทำเมนูซุปเห็ด โขลกน้ำพริกเห็ด เห็ดก็เป็นเห็ดที่นี่แหละค่ะ เห็ดในห้าง หัดทำนะคะ ครั้งแรก มีอะไรก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมนะจ๊ะ เนี่ยเริ่มจากเผา กระเทียม เผาต้น เผาหัวหอม หัวหอม หัวกระเทียม มันจะได้หอมๆเนาะ เดี๋ยวก็ทำสูตรมั่วนะคะ อันไหนคิดว่าใช่ อันไหนคิดว่าแซ่บก็ทำใส่ลงไป เจี๊ยบคิดว่า สูตรของเจี๊ยบมันอาจจะมั่วๆ คล้ายๆโขก โขกมะเขือเนาะ อันนี้คือผักในสวนที่เจี๊ยบปลูกเองนะจ๊ะ นำเสนอ กระเทียม กระเทียมในสวนจ้ะ เอาแต่ใบมากิน แล้วก็ผักชี สะระแหน่ ต้น เอ่อ คืนช่าย เหลือจากกระต่าย กระต่ายไปขโมยกิน ซอยหอม ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็จะได้โขลกง่ายๆ เจ๊คิดว่าตำเหมือนน้ำพริกหนุ่ม คิดว่า เห็ดก็ซอย ซอยเห็ดลงไป ซอยแล้วก็จะสับสับสับ แล้วก็ไปโขลก วันนี้ตื่นสายนิดนึง คุณสามีไม่ ไม่ไปทำงานวันนี้วันหยุด อืม ครั้งแรกจริงๆนะเนี่ย เจี๊ยบไม่เคยทำ พี่อ้วนอยากเข้ากล้อง สูตรมั่วนะจ๊ะ เน้น เน้นปลาร้าผงชูรส อร่อยละ ใส่ผงชูรสไปเยอะๆ ใส่หลายแซ่บหลาย สามีสงสัยเธอคุยกับใคร คุยไปก็ไม่รู้เรื่อง จัดการโขลกนะจ๊ะ เอาแบบสูตรถนัดของเจี๊ยบเอง สูตรมั่ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือครกสากนะจ๊ะ หัวใจของคนไทยในต่างแดนนะคะ ครกกับสาก ปลาร้าผงชูรส ไม่มี ไม่มี ไม่มีผงชูรสนี่ใจขาดตายเลยสามีก็จะนั่งดมกลิ่นปลาร้าไปนะจ๊ะ ตอนมาอยู่ด้วยกันใหม่ๆนะ มีปัญหานะ เรื่องทำอาหารไทย <laughs> ทุกวันนี้ชินแล้วค่ะ เจี๊ยบไม่ได้เผาพริก เจี๊ยบจะใส่พริกป่นใส่ผงชูรสลงไป น้ำปลานิดนึง ก็อร่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่ปลาร้า เราก็จะบีบมะนาว ฉุน ฉุนพริก ใส่ไปอีกนิดนึง ฉุนพริก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ง่ายๆนะจ๊ะ สูตรง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โขลกน้ำพริกเห็ดนะจ๊ะ สูตรของคนในต่างแดนง่ายๆแต่อร่อยนะจ๊ะ